ทุกคนวันนี้นะคะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะเรากดตรงนี้นะคะ เนี่ยหน้ารวมกิจกรรมเนาะเรากดเข้าไปเลย หน้ารวมกิจกรรมแล้วเราเจออะไรคะ กิจกรรมไอเทมฟรี กิจกรรมสำรวจ กิจกรรมสกินฟรี เลี้ยงจิ้งจอกนะคะ ซึ่งแอดก็แลกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ กิจกรรมล็อกอินนะคะ อันนี้เขาจะมาแจกสกินฟรีเช่นกันนะคะ สกินฟรีในซีซั่นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเลยนะคะ ก็คือกิจกรรมนี้นะคะ มีช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 24 มกราคมนะคะ 2566 นี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูเลย กดปุ๊บเราจะเจอกิจกรรมดังกล่าวตรงนี้นะคะ กดเข้าไปดูนะคะ ว้าวนะคะ ก็คือกิจกรรมนี้นะคะ เขาจะให้ล็อกอินนะคะ รับสกินฟรีนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมของซานิสนะคะ เดี๋ยวเราไปลองกดล็อกอินดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะว่าเขาจะให้อะไรบ้าง อ๋อ ได้เหรียญนะคะ ได้เหรียญมา 50 นะคะ ซึ่งเป็นตรงนี้นะคะ ได้เหรียญมา 50 กดเช็คอินไปแล้วเนี่ยดูอันต่อไปสิอันอื่นยัง ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเช็คอินเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะแอด พามาดูกิจกรรมคร่าวๆนะคะ กิจกรรม ล็อกอินนะคะ รับสกินฟรีของซานิสนะคะ โอเค ก็ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า